ซินเดอเรลล่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เจ้าชายได้จัดงานเลี้ยงเต้นรำอันยิ่งใหญ่ขึ้น เขาส่งจดหมายเชิญทุกคนในเมืองให้เข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ ตั้งแต่คนที่รวยที่สุด ไปจนถึงคนที่ยากจนที่สุด หญิงสาวคนหนึ่งชื่อซินเดอเรลล่า อาศัยอยู่กับพี่สาวที่แสนจะเห็นแก่ตัวสองคน ไหนซินเดอเรลล่าพูดดิ ซินเดอเรลล่าว่าไง <laughs> ซินเดอเรลล่าถามพี่สาว ไม่มีทาง พี่สาวทั้งสองกรีดร้อง เธอสกปรกเกินไป เสื้อผ้าก็ขาดรุ่งริ่ง ไม่ควรไปกับพวกเรา ซินเดอเรลล่าผู้น่าสงสาร พี่สาวใจร้ายออกไปงานเลี้ยงโดยทิ้งเธอเอาไว้ ซินเดอเรลล่านั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่หน้าประตู เฮ้ย ซินเดอเรลล่า เอาดีๆ เอาดีๆ
ฉันอยากไปมานี่
โอ้ยเสียงเศร้าจังเลย ทันใดนั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นพร้อมกับลมพัดวูบ และเสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้ง มีอะไรนะ นางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอก็ปรากฏขึ้น เธอจะได้ไปงานเลี้ยงแน่นอน นางฟ้าบอก เอาละ ก่อนอื่นช่วยหาฟักทองให้ฉันสักลูกหนึ่ง แล้วซินเดอเรลล่าก็พานางฟ้าไปยังไร่ฟักทอง
อุ้ยแม่หนูลืม
นางฟ้าเลือกฟักทองลูกใหญ่ที่สุด พร้อมทั้งหนูขาวสองตัว และกบเขียวสดใสหนึ่งตัว จากนั้นก็เสกพวกมันให้กลายเป็น ปิ้ง รถม้าสีทองหนึ่งคัน พร้อมกับม้าสีขาวสองตัว และคนขับรถในชุดสีเขียวทั้งชุดเลย ว้าว
แต่ฉันก็ยังไม่ได้ ฉันไม่มีชุดช่วย
โอ้